ส่องราคานาฬิกาหรูบนข้อมือ แบมแบม GOT เซเว่น สมเป็นเจ้าพ่อนักสะสม เป็นนักสะสมนาฬิกาตัวยงของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ สำหรับแบมแบม กันพิมุกต์ ภูวกุล หรือแบมแบม GOT เซเว่น นาฬิกาของแบมแบมแต่ละเรือนเรียกได้ว่าหายากและมีมูลค่าสูงมาก ล่าสุดนาฬิกาสุดหรูของ อาดามา ปิดเก รุ่น โรยาโอ๊ค เรนโบว์ ที่แบมแบมสวมใส่ออกรายการล่าสุด รุ่นนี้เปิดตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตัวเรือนเป็นสีทอง ใช้กลไก แคลิเบอร์ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง สำรองพลังงาน สี่สิบห้า ชั่วโมง ราคาในตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านวอน หรือประมาณ สาม ล้านบาทกว่าไทย